เอาเถอะนะ Mega Aggron นะเขาจะกลายร่างเป็น Mega หรือยังล่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไป นี่เลยฮะทุกคน Mega Aggron ของเรานะมาฮะใส่ตัวไปเลยนะฮะทุกคนแล้วก็5 ล้านโอเคไปลุย ไอ้โอ้โหตัวโคตรใหญ่ นี่ไงทุกคนได้เวลาฮะ Mega Aggron นะโอเคทุกคนมาแล้วฮะมาโอ้โหมีเกาะซะด้วยสิตรงนี้สีท่าแทงนะแล้วก็มี buff เต็มเต็มเลยฮะ มาฮะท่าแรกคือ Earth Crash มาเดี๋ยวสิ Earth Crash เป็นไง นี่ไงมันการกระโดดทุบบ้านทุกคนโอ้โห150,000เลยนะโอเคถือว่าแล้วเรื่องฮะอิชิซูเตะต่อยมาเฮ้ยไอกินิจะนี่ฮะมา stun ไหม ถ้าเกิดว่าไม่ stun ก็คือจะดีมากฮะทุกคนแต่ว่าอาจจะ stun รอบนี้ โอ้โหเรียบร้อยนะทุกคนโดนข้ามเธอเรียบร้อยเนาะไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราต่อไปก็ค่อยว่ากันโอเคฮะปาหินรัวๆเลยนะแต่ไม่สะทกสะท้านไงคือมันเป็นเหล็กฮะทุกคน ให้สองคือเอ้ยขอใช้ท่า Earth Quake ก่อนแล้วกัน Earth Quake ใส่นี่เลยนี่ไงฮะหุยไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้โหมาเลยเพื่อนปาหินมาเลยโอเคมาท่าที่สองคือ Rock Crash โอ้โห มีการแบบว่าไปหินผลึกศิลานะทุกคน ต่อไปต่อมาแล้วมีพื้นขึ้นมาเนาะ นี่ไงฮะมันต่อยมาเหมือนกันนะโอเคมาถือว่าดีฮะทุกคนปั่นมา โอเคไอ้กิลลี่มาอยู่แล้วเหรอสไลด์ไหมโอเคเรียบร้อยฮะคนฆ่าเธอแล้วเนาะแล้วก็มาฮะ Water Pulse เงี้ยวต้ม ไม่น้อยจังเลยเพื่อนแล้วก็ปั่นมาเลยฮะ ชิซูเบเดตปั่นมา2ตัวติดแล้วก็โกเลมไอ้โกโลนดิโกโลนกิ้งมาฮะทุกคน แต่มันก็เท่านั้นนะเพื่อนมาใครไป เจอใครเหมือนกัน มาฮะนั่นไงฮะทุกคน <laughs> ผมเอามาสู้กับร่างแรกของมันนะมาอารอนแชติมาพุ่งชนแค่นี้เราแค่ไปใส่นี่เลยฮะมันชื่อตัวอะไรไม่รู้นะ ใครไปไม่เข้าเลยอย่างนี้ต้องแชติแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนต้องทำการเฉื่อยฉาแหละมา Mountain V ตายซะ <laughs> ไถไปนอนโหลดแต่ไม่ตายโอ้โห อะไรครับเนี่ยแต่ว่ามันไถคุณดูดิมีโล่2ชั้นเลยนะทุกคนโอ้โหโคตรถึก เนี่ย2ชั้นเลยนะโล่แต่ว่าตีไม่เข้าเลยไม่มี damage เลยไง ของอะไรผมก็ยังไม่ได้ใส่ให้ด้วย ใช้ไฟฟ้ามาฮะใช้ไป ค่อยตอบไปฮะทุกคนมาขอตีรอบหนึ่งด้วยกันดูดิเกาะโคตรหนาทุกคนยังมันตีเราไม่เข้าเลย ลองตีมาฮะแท็กเกิลมาวันนี้ได้ทั้งวันอะผมบอกเลย ถ้าเกิดว่าผมยังยื้อต่อไปนะผมว่าน่าจะแบบว่า คลิปนี้น่าจะประมาณสัก20 นาทีนะประมาณนี้นะมาฮะล็อกครับไป โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันมา มอเทนวีไป ชมดาวพลูโตเลย นี่ไงนะคือมันยื้อถึง turn ที่20อะทุกคนคือก็ว่านะตัวแทงมันไม่มี damage หรอกมันมีหน้าที่แทงอย่างเดียวฮะทุกคนแต่คือเลือดของยังเต็มหลอดอยู่เลยไงโอเคทุกคนนะวันนี้ก็มีวันนี้กันฮะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะดูเลือดสัก370,000แน่เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเรามาทำการรีวิวตัวละครนี้ในการที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนี่เองนะทุกคนฮันดูรัสนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนาะโอเคขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับผมขอรับชมครับ